DJI Pocket 2 กล้องขนาดเล็กแต่สเปคไม่เล็กนะคะ สวัสดีค่ะณชาเองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยทาง DJI ถ้าเพื่อนๆ สังเกตนะคะเขาได้ออก gadget ตัวใหม่มาติดๆกันเลย ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะก็จะมาแนะนำ gadget ตัวใหม่ของทาง DJI ค่ะ เขาก็คือตัว DJI Pocket 2 กล้องวิดีโอขนาดเล็กพกพาสะดวก จะหยิบมาถ่ายวิดีโอเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้ถึงฟีเจอร์เด็ดๆ หลักๆ มีอะไรที่ดีที่ใหม่เพิ่มเข้ามาบ้าง ยังไงเดี๋ยวเราเริ่มไปดูข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่านะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เขาได้เพิ่มขนาดเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้น โดยมีขนาด 1/1.7 นิ้ว เรื่องความละเอียดของภาพนะคะ ก็มีความละเอียดสูงสุดถึง 64 ล้านพิกเซล ถือว่าตัว DJI Pocket 2 ตัวนี้นะคะ ก็ได้เพิ่มความละเอียดของการถ่ายภาพนิ่งเยอะขึ้นมากกว่าในรุ่นแรก ส่วนเรื่องความละเอียดของวิดีโอนะคะ เขาก็มีความละเอียดสูงสุดที่ 4K 60 frame rate มีโหมด HDR วิดีโอที่จะเปลี่ยนสีวิดีโอของเรานะคะ ให้มีความสดคมมากยิ่งขึ้น เวลาที่เพื่อนๆถ่ายในที่แสงน้อยๆนะคะ เขาก็สามารถที่จะชดเชยแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ปัญหาที่มาพร้อมกับวิดีโอเสมอ เวลาที่เราเดินถ่าย vlog หรือท่องเที่ยวนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวค่ะ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีระบบกันสั่น 3 แกน ป้องกันการสั่นไหวแม้ในขณะเคลื่อนที่โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมเลยค่ะ เก็บมุมภาพด้วยเลนส์มุมกว้างที่ให้มากว้างขึ้นกว่าเดิม โดยขนาดของเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่ 20 มิลลิเมตร ทำให้มุมมองในการถ่ายภาพนะคะกว้างมากขึ้น เก็บรายละเอียดภาพได้เยอะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอื้อมมือสุดแขน สาย vlog นะคะ สายท่องเที่ยวเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆค่ะ ไมค์แบบใหม่นะคะ คุณภาพเสียงเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น รับเสียงได้รอบทิศทาง เพราะเขาเนี่ยได้ฝังตัวไมโครโฟน 4 ตัวรอบตัวเครื่องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยสามารถที่จะบันทึกเสียงแบบสเตอริโอรอบทิศทางได้ ด้วยระบบ DJI Matrix Studio ส่วนถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะซูมภาพขณะถ่ายวิดีโอ เขาเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเสียงได้ตามการซูมภาพค่ะ แล้วสำหรับใครเนี่ยอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีเพิ่มขึ้นไปอีก เขานะคะก็มีไมโครโฟนไร้สายที่เป็นแบบทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งมาให้ในเซต Creators Combo แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะ เขาก็จะมีเซตซิงเกิลมาให้ด้วย ซึ่งอุปกรณ์ในเซตทั้ง combo แล้วก็ซิงเกิลเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนั้นจะมาบอกถึงข้อแตกต่างของเซต combo แล้วก็ซิงเกิลแล้วก็จะมาสอนการใช้งานแบบเบื้องต้นเข้ากับอุปกรณ์เสริมต่างๆของเขาด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ DJI Pocket 2 เป็นกล้องขนาดเล็กแต่ให้คุณสมบัติเหมือนกล้องขนาดใหญ่เลยค่ะ เขาก็ได้เคลมนะคะว่าใช้เวลาในการเปิดเครื่องเนี่ยน้อยลงเพียง 1 วิก็สามารถถ่ายได้ทันที ซึ่งสิ่งที่เขาได้เพิ่มเข้ามาใหม่ที่น่าชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวจอยสติ๊กค่ะ เพื่อมาควบคุมในตัวของ gimbal ค่ะ เพื่อนๆสามารถ pan ซ้ายขวาทิวขึ้นบนทิวลงล่าง หรือจะเป็นการเปลี่ยนโหมด control ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FPV Follow ทิวล็อกหรือจะเป็นการซูมที่ได้เพิ่มเข้ามาใหม่ค่ะ DJI Pocket 2 ตัวนี้กล้องสามารถที่จะซูมได้ค่ะ ในส่วนของวิดีโอนะคะ เขาสามารถที่จะซูมได้ถึง 4 เท่า แต่ว่าถ้าในภาพนิ่งเนี่ย เขาสามารถที่จะซูมได้ถึง 8 เท่าไปเลยค่ะ สำหรับโหมดที่น่าสนใจนะคะในตัวของ DJI Pocket 2 เนี่ยก็มีอยู่เยอะมาก อย่างเช่น Active Track 3.0 ที่เป็นเทคโนโลยีการจับและติดตามตัวหรือวัตถุนะคะของทาง DJI อย่างที่เขามีในตัวของโดรน เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ติดตามวัตถุหรือคนได้นิ่งและไม่มีหลุดกรอบแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของโหมดนะคะที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Hyperlapse Timelapse Motion Lapse Panorama Story Mode ที่เป็น Preset วิดีโอแบบสำเร็จรูป Slow Motion แบบ 1080p นะคะ ที่สามารถดึงได้ถึง 8 เท่า แล้วก็ยังรองรับการ live stream ขึ้น YouTube หรือ Facebook ได้ค่ะ แล้วสำหรับคนที่ต้องการจะตัดต่อวิดีโอนะคะ เขามี AI Editor ในแอปของ DJI Mimo ที่เป็นผู้ช่วยในการตัดต่อวิดีโอของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อการชาร์จแบตเต็ม 1 ครั้งเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องถึง 2 ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือจุดเด่นหลักๆนะคะของตัว DJI Pocket 2 ขนาดเล็กพกพาสะดวกแต่คุณภาพเนี่ยอัดแน่นมากๆค่ะ ซึ่งเขาได้ออกมามีเซต combo แล้วก็ซิงเกิลนะคะ ถ้าใครสนใจเซต combo ที่มีอุปกรณ์เสริมมากมายเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 16,990 บาท แล้วก็ในส่วนของเซตซิงเกิลนะคะก็จะมีราคาอยู่ที่ 11,990 บาท ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย ก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัชชากับชาวทีมงานเทพแกดเจ็ตกันด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะนะต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย